ก็สวัสดีนะครับผม เอฟ ซี Mobile นะ To the game ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ เกมอาจเปลี่ยนเล็กน้อย ก็ผมซื้อนักเตะซ้ำๆกันมาเพราะว่าเพิ่มแรงนะครับผม ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ปึ๊บ ให้มันเป็นเม็ดเขียว ก็คือผมได้ไปดูยูทูบเบอร์ท่านอื่นครับที่เขาจัดอันดับนะ tier list นักเตะ แต่นักเตะแมนซีไม่ได้ติดเยอะนะครับ ติดไม่กี่ตัวนะ ผมก็เลยคิดว่า โอ วี อาร์ นี่มันก็จำเป็นเหมือนกันนะครับ ก็คือค่าพลังเนี่ยนะ ก็ผมคิดว่าจะปรับเปลี่ยนเล็กน้อยครับ ก็คือเดี๋ยวผมตีบอกนี้ตัวพอ ไม่ใช่การฝึกดิ ก็สายฟรีนะ ทำให้เป็นเวลสิบก่อนแล้วกัน นี่นะครับจากร้อยยี่สิบนะ เป็นสามร้อยหกสิบนี่เบื้องต้นผมจะทำให้เป็นเวลสิบก่อนนะครับผม แจ็คกิลิตตัวเนี้ยผมว่า ไม่แน่ใจว่าจะปั้นดีไหม นี่นะครับ ก็เฮ้ยผิดตัว ก็ผมจะพยายามหานักเตะที่มีค่า โอ วี อาร์ สูงๆนะ นี่ครับ แต่ว่าต้องเก็บตังค์เยอะเลย ตอนนี้รอเอเดอร์สันอย่างเดียว สิบล้านเจ็ดแสน โอ้ปึ๊บตัวนี้ผมก็ไปดูชื่อนะครับ เขาอยู่สำรองนะ ในแมตช์สุดท้าย ก่อนย้ายไปยืมตัวใช่ก็อาจจะซื้อทีหลังเลยนะครับ สามตัวนี้ โคพาเมอร์ก็ตัวสำรองนะ ไม่ได้เปลี่ยนเข้ามา ส่วนตัวนี้เป็นตัวที่ไม่ใช่นะ ผมซื้อมามันถูกนะ ก็เลยปิดไปก่อน หลักๆก็ตัวนี้นะครับ หมื่นสอง หมื่นสอง อันนี้หมื่นสาม อันนี้ออกดีกว่า หลักๆผมก็จะใช้สองตัวนี้นะ ที่ราคาประมาณหมื่นสองนะครับ ก็ซื้อมาเพื่ออัพ อัพเลเวลนะ คือ ตอนนี้ผมรอเอเดอร์สันอย่างเดียว ก็คลิปนี้ก็ หลักๆก็มาแจ้งนะครับว่าผมจะเปลี่ยนอันนี้นะ เปลี่ยนเอาตัวที่มีค่า โอ วี อาร์ สูงๆหน่อยนะครับ แต่หลักๆก็เอเดอร์สันก่อนละกัน เพราะว่า หรือว่าเจซุส ได้แค่แปดเก้านะ หรือสโตน ลาปอต ก็ ประมาณนี้ครับผม คลิปนี้ ที่เหลือก็ทำภารกิจรายวันอะไรนะ มันรีเซ็ตประมาณตีสอง แต่ถ้าเป็นพวก อีเวนต์มันรีเซ็ตประมาณแปดโมงนะครับผม เท่าที่ผมสังเกตนะ นี่นะ รีเซ็ตประมาณแปดโมง ตอนนี้ผมอัดก็ประมาณตีสองกว่า ปึ๊บ เอ มารีเซ็ตแค่ภารกิจรายวันนะผม นี่นะ รีเซ็ต แปดโมง ก็แปดโมงผมอาจจะมาเล่นใหม่นะ ช่วงนี้ก็ ซื้อขายตลาดนักเตะ นี่นะ ซื้อแน่นเลย เนี่ย ตัวนี้มัน ขายไม่ออกเลย สองวันนั้นนะ สี่ตัวนะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ไม่มีคนซื้อเลย ยูเว่ ก็พูดคุยเลย พูดคุยกันครับมีซอนซอน มีคนได้แล้ว ก็ แจ็คกิลิต ตอนนี้ผมก็ง่วงนอนจัดเลย ผมว่าเดี๋ยวก็จะนอนละ ค่อยเล่นพรุ่งนี้แปดโมง อยากตื่นเช้าๆอยากตื่นเช้าเช้า ผมต้องทำให้ได้แหละ ทีมแมนซีที่ ชุดแชมป์ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ไม่นับตัวเจ็บ เอาแมตช์สุดท้ายนั้นก่อนดีกว่า เดี๋ยวส่วน ตัวอื่นค่อยว่ากัน ดีโอดีอาร์อะไร เดี๋ยวตัวใหม่ๆนะครับ เป็นความทรงจำนะ ชืบ ชืบชืบชืบ เอ๊ะตัวต่อไป ใครเวลสิบเดีย ไม่มีเลย ผมรออัพอันนี้ดีกว่า เอา รออัพ เอเดอร์สันดีกว่า ถ้าโกเหนียวอะ มันจะเกิดอะไรขึ้นผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน อันนี้ผมว่าผมปิดดีกว่านะ ตัวนี้มันแพงนะ แพงกว่ากันประมาณแปดร้อย ตัวเนี้ยสองพันหนึ่งร้อยนะถูกสุดละ ซื้อราคาถูกที่สุด ตื่นมาหวังว่าจะได้ เฮ้ย มันยี่สิบเอ็ดอะ ซื้ออีกซื้ออีก อ๋อ ผมน่าจะไปกดอันนี้แหละ อีกสี่ตัวนะ เฮ้ย ไม่ถึงสักที พรุ่งนี้แหละผมว่าจะถึงแน่นอน พรุ่งนี้เตรียมอัดคลิปเลย เอเดอร์สัน อ๋อ ที่นี่บราซิล แล้วก็เจซุสเหรอ โอเคครับ ก็พรุ่งนี้ผมว่าจะลองสุ่มดูนะ เฮ้ย หรือว่าสุ่มเลย เนี่ยนะ ถ้าได้สเตอร์ลิงเนี่ยโห แต่กลัวไม่ได้ดิ ซื้อที่สิบสอง โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ เราขอตัวไปนอนก่อนแล้วก็ อัดคลิปต่อไปแน่นอน รอชมกันได้เลยครับผม